โอเคสวัสดีครับนะพบกับผม Ahbout ในช่อง Ahbout Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอ่า ร้านอะไรนะโอ้ลืมชื่อร้านละร้านอ่า ร้าน Factory buffet อ่าโอเคนะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลบางนาเลยนะอยู่ที่บางนานะครับนะพอดีร้านเขา renovate ใหม่นะเราก็เลยมาลองกันนะเพิ่งเปิดเมื่อต้นเดือนนี้เองนะทำใหม่ นะก็เลยลองมาดูว่าจะมี อะไรน่าสนใจบ้างราคาก็สอง เก้าเก้านะบวกน้ำ refill ห้าสิบบาทนะก็ชำระเงินหน้าเคาน์เตอร์ก่อนเลยนะจ่ายก่อนจ่ายก่อนกินนะครับนะก็จะ ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับโอเค มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองไป ลองดูกันนะก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับไปโก้ เขาก็จะมาเสิร์ฟกิมจิให้ก่อนกิมจิ อันนี้อะไรกระเทียมดองกระเทียมดอง นี่น่าจะเป็น ผงถั่ว ไม่รู้กินกับอะไร นี่เขากินกับอะไรผงถั่วน่ะ อืมไม่รู้กินกับอะไรนะ อาหารเกาหลี น่าจะเป็นพริก โกโกชูจังป่ะ อ๋อผักอ๋อผักหมักพริกเป็นเครื่องเคียง อืม เขามาเสิร์ฟให้แล้วแต่ในไลน์ก็มีตักได้เพิ่มนี่จะจังเมียงเนี่ยสั่งเพิ่มได้นะต้องบอกน้องพนักงาน ชิมก่อน มีดำ เท่าไหร่นะ <laughs> อืมไม่หมูเออเมียงก็จะมีหมู นี่เมื่อกี้เครื่องเคียงที่เขามาเสิร์ฟนะครับแล้วไม่ใช่เป็นเครื่องเคียงกินเปล่าแล้วต้องเอาไปปิ้งด้วยนี่อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมน้ำมันงา นะนี่กระเทียมน้ำมันงานะไม่ใช่กระเทียมดองนะเข้าใจผิดนะแล้วก็กิมจินะเนี่ยเอามาเอาให้เอาไปปิ้ง นะเออไม่เคยกินเหมือนกันนะ แบบปิ้งย่างสไตล์เกาหลีเนี่ยอันนี้พนักงานเดินมาทำให้ โอเคหมูว่ารู้สึกจะมีสามแบบนะมีหมูธรรมดาคือไม่หมักเลยนะเป็น อ่าสันคอกับสามชั้นนะแล้วก็มีอีกสองแบบนี้หยิบมาชิมก่อนเป็นน่าจะเป็นหมักพริกนะซอสแดง แล้วก็ เป็นหมักซอสดำนะไม่รู้ซอสดำเป็นอะไรนะครับ อ่ะลองชิมดูก่อนนะอย่างละสองชิ้นเนี่ยมี เอ่อ สันคอ สันคอแล้วก็สามชั้นมาลองชิมก่อน นี่อันนี้ สามชั้นซอสดำ หวานหวาน สันคอสันคอซอสดำ จะมีรสชาติขึ้นมากว่าตัวธรรมดาอันนี้ตัวสามชั้นธรรมดา นี่อันนี้สามชั้นซอสแดงนะครับ อ่ะโอเค ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะแต่ว่ามีกลิ่นของพริกขึ้นมานะก็น่าจะเป็นพริกโกคูจังเลย อืมสันคอ ติดไหม้นิดนึง <laughs> กินไม่ทัน ซอสแดงก็ไม่ได้เผ็ดมาก กินได้นะคนไม่เผ็ดก็กินได้โอเค นี่สูตรแนะนำของทางร้านแนะนำมา ก็มีมิติขึ้นก็เหมือนเราปรุงอ่ะนี่เขาบอกว่า ให้เอาหมูจิ้มอันนี้น้ำมันงาก็พัน พันเผ็ดนะแล้วก็ตามด้วยถั่ว โอ้สามขั้นตอนตามด้วยถั่ว ก็ อันนี้นี่ตบท้ายด้วยอันนี้นะก็ดีอยู่ดีดีได้รสชาติหลากหลายมิติอยู่เล่นเขาก็มีหลายอย่างเป็นฝ่ายก็เป็นตัวใหญ่ผสมตัวเล็กนะ ไก่เกาหลีสามแบบนี่ธรรมดา ซอสเผ็ด ก็ ซอสเผ็ด ซอสพริกซอสเผ็ด <laughs> เอ้ยเขาของหวานเขาเป็นไอติมตักนะนี่มี นี่เมื่อกี้มีช็อกโกแลตแล้วก็วานิลานี่ผมเอาสตรอเบอรี่มาสตรอเบอรี่วานิลาช็อกโกแลต อ่าครับแต่ผมเอามาแค่สองรสนะครับอ่าเป็นไอติมตักตักง่ายมากด้วยนะไม่ต้องเกรงแขนกันนะแล้วก็ อ่าของเอเต้นี่ของเอเต้นี่รับประกันความ ดีนะสำหรับไอติมนะของเอเต้ด้วยนะครับ อ่า โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Ahbout Eat นะร้าน Factory Buffet นะครับนะนี่เขา renovate ทำใหม่นะนี่มีปล่องด้วยเนี่ย renovate ทำใหม่ทำร้านใหม่นะคือเขาเปิดมา นานแล้วอันนี้เขา กลับมาเปิดใหม่เมื่อต้นเดือน ต้นเดือนธันวานะครับผม โอเคนะก็ ถ้าใครชอบบุฟเฟ่ต์สายเกาหลีก็มาลองดูกันได้จริงเขามีกุ้งดองด้วยนะแต่ผมไม่กินนะก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับไม่มีใครกินนะแฟนก็ไม่กินนะก็ตักมาก็จะเสียดายนะครับเลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับนะ โอเค ราคาก็ สองเก้าเก้านะครับแล้วก็บวกน้ำแล้วก็ของหวานของกินเล่นอีกห้าสิบบาทนะก็จะเป็นคนละสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับก็มาลองดูกันได้สำหรับคนที่ชอบปิ้งย่างเกาหลี นะก็พนักงานก็บริการดีมากนะเปลี่ยนเตานะเห็นเตาดำปุ๊บเขา เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนให้เราเลยนะไม่ต้องตามนานนะแล้วก็เมื่อกี้แบบเข้ามาแบบมันเตาเขา วางช้านิดนึงเขาก็เพิ่มเวลาให้นะครับผมนะก็ใครที่อยากลอง ก็มาลองดูกันโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ไว้ด้วยนะครับครับ บ๊ายบาย แต่แบบร้านเขาก็ปรับปรุงนะแต่ก่อนแต่ก่อนผมมากินก็มากินตอนเขาเปิดใหม่ๆเหมือนกันนะก็เป็นแบบร้านใหญ่ๆเลยแล้วก็ไม่มีตัวดูดควันนี่แบบนี้นะมีแต่กระทะนะแล้วก็เป็นแบบใหญ่มากนะเน้นแบบตักตักเองเนี่ยเขาน่าจะอันนี้เขาก็ปรับให้เล็กลงแล้วก็เหมือนจะให้ พนักงานนะดูแลได้ทั่วถึงได้ทั่วถึงขึ้นนะครับผม